มาดูข้อสามย่อยนะครับ อ่าเขาบอกว่า if is a normally distribution นะ มันก็คือการแจกแจงแบบปกติ นะครับ แล้วก็ mean of หกสิบสอง ก็คือ ค่าเฉลี่ยก็คือ หกสิบสอง and variance of สองร้อยยี่สิบห้า นะ ก็คือ sigma กำลังสองเท่ากับ สองร้อยยี่สิบห้า นะครับ ไฟล์อ่ะมาดูข้อหนึ่งย่อย ข้อหนึ่งย่อยมันให้หาอะไรนะครับ มันก็ถามหานี่ตัวนี้ ความน่าจะเป็นที่ค่า x หรือคะแนนดิบเนี่ยอยู่ระหว่าง ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ นะครับ ทีนี้เราก็ต่อไปอีกบรรทัดหนึ่งนะครับ x เนี่ยก็แปลงเป็น z นะครับ ทีนี้มาดูสูตร การแปลงของมันนะครับ สูตรการแปลงก็คือ z เท่ากับ x ลบ mu ส่วน sigma นะครับจะเห็นได้ว่า mu เราก็ทราบแล้วใช่ไหม แต่ sigma เนี่ยเรายังไม่ทราบนะเรารู้แต่ sigma กำลังสอง ตรงนี้เราก็หา sigma เดียว ก็มาถอดถอด root นะครับ root สองร้อยยี่สิบห้าก็ได้สิบห้า ทีนี้เราก็มาไล่ทำทีละตัว นะครับ เห็นได้ว่า มันมีการแปลงตัวเลขสองตัวสองตัวใช่ไหมอ่า ห้าสิบตัวหนึ่งเจ็ดสิบตัวหนึ่งเพราะงั้นค่า z เนี่ยมันก็จะมีสองค่า z ตัวที่หนึ่งก็คือ x ตัวที่หนึ่งเราก็ติ้งต่างเป็นห้าสิบนะครับลบมิวมิวก็คือหกสิบสอง ส่วนซิกมาก็คือสิบห้า ห้าสิบ ห้าสิบลบหกสิบสอง ก็เท่ากับลบสิบสองหารสิบห้าก็ได้ ลบศูนย์จุดแปด นะครับลบศูนย์จุดแปดเนี่ยเรามาใส่ตรงนี้ โอเคต่อไป นะเราก็จะทำค่าที่เว้นว่างอยู่ตรงนี้อีกนะครับ ทีนี้เราก็กำหนดให้มันเป็น z ตัวที่สองนะ เท่ากับนะ เราก็ติ้งต่าง x ตัวที่สองคือเจ็ดสิบลบมิวก็คือหกสิบสอง หารซิกมาก็คือสิบห้า นะครับ นี่ก็เป็นเจ็ดสิบลบหกสิบสองนะครับหารสิบห้า ก็ได้เท่ากับ ศูนย์จุดห้าสาม นะครับ ก็ <coughs> มาทำต่อนะ ทีนี้มันอยู่ใน กรณีระหว่างลบกับบวก ถ้าจำสูตรได้ <coughs> ก็ทำไปแต่ถ้าจำไม่ได้ก็ต้องทำไงครับ วาดรูปประกอบ ทีนี้มาวาดรูปประกอบดีกว่า อ่าเราก็วาดโค้งการแจกแจงปกติขึ้นมา อ่าข้างซ้ายของศูนย์ก็ติดลบก็เป็นลบ ศูนย์จุดแปด นะครับ ข้างขวาของศูนย์ก็เป็น ศูนย์จุดห้าสาม เพราะงั้นพื้นที่แรงเงาก็จะแรงเงาทั้งสองข้าง นี่ นะครับ มันก็เป็นกรณีที่ เจ็ด นะครับ ทีนี้กรณีที่เจ็ดเนี่ยสูตรมันก็คืออ่า เอาตารางทั้งสองสองตัวเลขเนี่ยมาบวกกัน นะครับ ตาราง ศูนย์จุดแปด แล้วก็ตารางที่เปิด ศูนย์จุดห้าสาม